ต่อไปนะครับ เราคนไทยหรือคนลาวหรือคนอาเซียนเนี่ยจะไปจีนได้ง่ายมากขึ้นนะฮะ เพราะว่าหนึ่งเส้นทางนะครับที่เรียกว่า One Belt One Road เนี่ยของจีนนะครับ เขาพัฒนาโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงนะครับ เชื่อมโลกเลยนะ จีนนี่เขาคิดใหญ่ คิดใหญ่ทำใหญ่แล้วก็ลงทุนใหญ่นะครับ รถไฟจีนลาวเนี่ยนะครับ ความเร็ว 160 ถึง 200 กิโลเมตรนะฮะ ก็ถือว่าเป็นความเร็วปานกลางนะ แต่ถ้าเราไปถึงจีนแล้วนะครับ อย่างลาวไปเข้าที่สิบสองปันนา ไปเข้าที่คุนหมิงแล้วเนี่ย โครงข่ายรถไฟความเร็วสูงที่จีนนะครับ วิ่งความเร็วที่ 300 ถึง 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ ล่าสุดนี้เขามีแม็กเลฟ 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่คือความเร็วสูงมาก เพราะว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาถึงใช้รถไฟในการเดินทางนะฮะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับ เป็นการเชื่อมโยงโครงข่ายนะ ทั่วจีน ทั่วอาเซียน ทั่วโลกนะฮะ จีนนี้เขาคิดใหญ่ทำใหญ่ แล้วก็เม็ดเงินลงทุนสูงนะครับ ต่อไปนะฮะ เราจะไปจีนเนี่ย ค่าโดยสารนะครับ รถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ทุกคนก็มีโอกาสที่จะไปจีนได้ง่ายๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ก็เวียงจันทน์ไปคุนหมิงรู้สึกจะประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ ไม่ถึง 500 ด้วยซ้ำนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจในเรื่องของการไปเที่ยวบ้าง ไปค้าขายนำเข้าส่งออกบ้างนะครับ นะ ดังนั้นตอนนี้ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ รักษาสุขภาพ รักษาชีวิตให้รอดก็พอนะฮะ เราไปลุยกันนะครับ สวัสดีครับ